เสน่ห์วัฒนธรรมในดินแดนอีสานมันเป็นความประทับใจ และเมื่อผมได้มาเยือนจังหวัดหนองบัวลำภูทุกๆสิ่งเริ่มต้นที่นี่ นี่คือดินแดนแห่งธรรมในสามโลก อีกทั้งวัฒนธรรมที่ดีงาม และธรรมชาติที่คุณสัมผัสได้ และนี่คือเสน่ห์ของเมืองไทย หนองบัวลำภู เมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว